เราอยู่ในรายการ pukTVgame mer วันนี้เราอยู่ในเกม Crisis นะครับ มาดูว่าผมจะคิวได้กี่คน โอ้ไม่ใช่คนแล้วอันนี้ซอมบี้ ดูมา ดูที่ใครคิวได้เท่าไหร่บ้างเยสคิวได้โหดยังไม่ตายเลย ตายใช่ไหม มา ตามผมละ โอ้โห ใครจะเป็นซอมบี้วะ อยู่กัน อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ลอยได้ไงวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยจะโดนฆ่า ปัง โอ้ยช่วยผมด้วย รอด What the fuck ตายเลย โอ้ไม่ได้คิวเลยคิวคนแทนนี่แหละ เฮ้ยอย่าแย่งดิ โหอดเลย เก็บยาเลย ยายาเพิ่มขนาด ขนาดเลือดเฮ้ยในนี้มีป่าวะ ไม่มี มีหลายที่ที่เนียน ดูดิ ร่องนี้ไม่มี โอ้ย โอ้โหอยู่นี่ เอาค้างก็ชนะสิครับ คิวได้หนึ่งครับโอ้โหสุดยอด คนอื่นเขาคิวได้เยอะเราคิวได้แค่หนึ่ง เฮ้ยเราไปฝั่งนู้นเนี่ยเดี๋ยว นั่นแหละเราไปกระโดดเหมือนเดิม สุดยอด ทำไมครั้งนี้กระโดดแค่ครั้งเดียววะ สองเอ้า เอ้าเฟยลงนะฮะ สวยแล้ว ตายแน่ โอ้ยรอดดิ เฮ้ย อุ้ยให้ตาซิซาร่า สู้เอาเถอะ มีไม่กี่นัดเอง เฮ้ยมันมาแล้ว อ้าวมันไปฆ่าพวกเราตรงนู้นหนึ่งอ่าพวกหนี เฮ้ยเฮ้ยมันว่า เฮ้ย เออ แม็กหมด หมดแม็ก กระโดดมากกระโดดมาก กล้าเปล่าไอ้หนุ่ม นั่นแหละ โอ้ยนิดเดียว เฮ้ยมันมาแล้วยิงขวาง โอ้สวยสวย เดี๋ยวยิงช่วยพวกเร็วเร็วเร็ว เอ้าออกจากเกม ฮอตว่ะ ไม่กล้าเล่น ผมว่าผมอยากเป็นซอมบี้ ไปเป็นซอมบี้ดีกว่า เอ้าคนหายไปไหนหมดวะ โอ้ยอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลย ไป ครับมาครับตามมาครับ อยู่นู้นหมดเลยเหรอ เราก็ต้องอยู่นู้นบ้าง โอ้ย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 ซอมบี้ ซอมบี้นะแก อย่าตีผม อย่าตีผม นั่นแหละ โอ้ยถ้าโดนตีอีกครั้งนี่ซอมบี้แน่ เอ้ย โอ้ชัดเลยมันชัดมาก เราไปที่เนียนๆด้วยดีกว่า โห ตรงนี้แหละเนียน สวัสดีครับเอ้าคนนี้อีกแล้ว จำชื่อได้ อ่าชนะหมดเวลาก่อน ชนะ สุดยอด อยากเป็นซอมบี้อ่ะอยากเป็นซอมบี้อ่ะ อยากเป็นซอมบี้ ไปสปอนได้ไหมเพราะเราอยากเป็นซอมบี้ ซอมบี้ได้ไหมเนี่ย อุ้ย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  เสียงมันชัดเลย เฮ้ยพวกนายใหญ่เราอยู่หน้าดิพวก เอ้า เออนั่นแหละ จะอยู่บนหัวพวกนายก็ได้ เอายืนดิลองยืนดิติด จะยืนนะเว้ย เนี่ยเราหายตัวได้ มองขึ้นมาดิจะได้เห็นผม เอ้ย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  ฟัก สวัสดีพวกนาย ปืนแล้ววะ นั่นแหละแย่ง แย่ง เราไปให้เถอะ ตามข้ามา ไม่ต้องตาม มันออกจากเกมแบบหมอส โอ้โหหมดแหละ ใส่กันเลยไอ้ที่เท่าไหร่ โอ้ มา เอาด่านอื่นดีกว่า เอาด่าน เอาด่านนี้ดีกว่า มาจะคิวได้เท่าไหร่ เอาซอมบี้อีกแล้ว ซอมบี้อีกแล้วซอมบี้อีกแล้ว จับได้แต่ซอมบี้ เดี๋ยวแป๊บ แหมได้เงิน เป็นอะไรที่ยอดมาก เนี่ยแหละเล่นด่านเดียวก็ได้ กดสิครับ ใครไม่กดอ่ะ เดี๋ยวไม่กดเลย โอ้โห กดครับกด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 ครับกด ไม่กดแล้วก็เปลี่ยนด่านนะครับ อ่าเราเล่นด่านนี้บ้าง เป็นด่านอะไร go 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 นั่นคิวหนึ่ง เฮ้ย แม็กโม โอ้โหอะไรวะโดนแย่งคิว เปลี่ยนแม็กครับ เอาระเบิดไปกิน เดี๋ยว อ้าว โดนเลย โดนคิวแทน โอ้โหโดนคิวแทนเลย เอาระเบิดไปกินซะ นั่นแหละคิว จะยิงผมโอ้โหอย่ายิงผม ผมแค่จะมาเก็บอันนั้นเฉยๆแล้วคิวสี่ รู้เลยสี่คนแล้วตายก็ตายสอง คิวสี่ตายสอง เก็บ เก็บไม่ได้ ครับ ขว้างระเบิดไปแล้ว อ้าว เอ้าเรื่องมันก็ยังเพิ่งหมดไม่ใช่อ่ะเมื่อกี้ หรือบั๊ก โหแย่งคิวอ่ะ นั่นแหละสวยงาม นั่นแหละสวยงามโดนยิง เฮ้ยปืนอะไรวะสีทองอ่ะ สวยสุดยอดอยากได้ อยากได้หมด ขอแค่เป็นปืนอ่ะ ปืนผมโคตรกากอะบอกตามตรงอะ สี่พันเก้าเองอะ ขว้างระเบิดไปแล้ว เอ้า โอ้โห ปืนนี้อีกแล้วปืนทอง ขว้างระเบิดไปแล้ว โอ้โหไม่โดนเนี่ย เจ้าตัวในกันอะ ในนอกอะนอกในอะ โอ้ปืนโคตรแรงอะ ผมนี่เจ็ตจะย่องเลย เอาไปเจ็ตจะย่อง นั่นแหละสวยงาม นั่นแหละสวยงาม เจ็ตจะย่องเลย มา มาเจ็ดเดี๋ยวผมก็เจ็ดยับเลย เฮ้ย ขว้างระเบิดมาแล้วยังหมดด้วยระเบิด โอ้ยโอ้ยโอ้โห โหปืนปืนสีทอง ปืนอะไรวะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ไม่โดนไหม โอ้ไม่โดน เฮ้ยยิงไม่โดน นั่นแหละสวยงาม โอ้สวยงามสวยงาม โดนยิง สวยงามก็โดนยิงครับ ขว้างระเบิดไปแล้ว เอาโดนด้วย เอายิงโดนได้ไงวะอุตส่าห์อ๋อไอตัวนี้ มันเกรียน เย้ฝั่งเราชนะ เย้ฝั่งเราชนะ เจ็ดเคฝั่งเราชนะ เออผมก็ขอการจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน part หน้า